สวัสดีครับต้าวหมีเด้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูฟาร์มนกกระทานะครับพิศมัยฟาร์มนะครับ เข้ามาดูด้านในนะครับ นี่จะเป็นฟาร์มนกกระทานะครับ มาดู คนงานนะครับกำลัง ปอกไข่นกกระทาอยู่ นี่ครับเจ้าของฟาร์มคนนี้ครับ
ไข่สั่งได้นะคะ
ไข่สั่งได้นะครับ นี่กำลัง ปอกครับปอกไข่นกกระทานะครับนี่ ขายครับนี่สั่ง บอกให้พร้อมเลยนะครับฟาร์มนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู วิธีการเลี้ยงนกกระทานะครับ นี่ก็จะมีนะครับ เป็นกรงนกนะครับ เป็น อันนี้เป็นรางของอาหารนกนะครับร้านนี้เป็นรางน้ำนะครับเราก็จะเติมตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ครับอาหารนกนะครับ นี่นะครับเข้าใกล้ๆครับ อาหารนกนกก็จะกินอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูนก กินแล้วเวลาถึงเวลานะครับเขาจะไข่ไหลออกมาครับเราก็จะเก็บไข่นี่ครับไข่ไปขายได้เลยนะครับ ไข่นกกระทาก็จะออกวันละหนึ่งฟองต่อตัวนะครับผม น้ำก็อย่างนี้ครับน้ำเขาก็จะกินน้ำอย่างนี้ นะครับเราก็จะเติมไป เราจะมีการทำความสะอาดนะครับล้างๆนะครับทุกวันนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็นะครับก็จะเป็น ขี้นกกระทาอันนี้ก็ขายได้นะครับก็จะก็จะขี้ลงมาด้านล่างนี้นะครับเราก็จะใช้ที่ตักตักนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจ นะครับ นกกระทาตัวนะครับหรือไข่นกกระทาหรือขี้นกกระทานะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับคอมเมนต์นะครับผมพิศมัยฟาร์มนะครับ หน่อไม้นะครับก็มีนะครับนี่ เป็นหน่อไม้ต้มนะครับ
ไม้ไผ่หวาน
หน่อไม้ไผ่หวานนะครับผม สั่งได้นะครับผม นี่นะครับ หวานมากนะครับหน่อไม้ปลูกเองครับด้านหลังนะครับเดี๋ยวพาไปดู ต้นที่ปลูกนะครับผม ตามมาเลย นะครับเดี๋ยวพาไปดูหน่อไม้ไผ่หวานนะครับผมนี่ก็จะเป็นสวนนะครับนี่ครับมีดอกไม้นะครับ นี่นะครับ ครับตอนนี้เลิกคิดไปแล้วนะครับแต่ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะครับใครยังเล่นอยู่นะครับ ต้นไม้นี่นะครับนะ นี่ครับอันนี้ครับเป็นหน่อไม้ไผ่หวานนะครับผมปลูกเองครับผมนี่ ปลูกนะครับเป็นต้นเล็กๆนะครับผม เป็นต้น หน่อไม้ไผ่หวานของเรานะครับอันนี้นะครับปลูกเองครับผม ก็ ใช้ปุ๋ยก็คือจากขี้นกกระทานะครับมา ทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับผม เข้ามาดูในสวนครับ นี่ครับเป็นหน่อไม้ไผ่หวานนะครับ จากที่เรามันโตขึ้นนะครับ เราก็เก็บมานี่ครับ เป็นไม้เอาไว้ใช้งานได้นะครับเลยเป็นคุณประโยชน์หลายอย่างครับผม อันนี้เป็นไม้แห้งนะครับ ต้นกล้วยก็มีครับ มาดูครับ ต้นมะละกอต้นกล้วยของเรานะครับ นี่ก็เป็น มะละกอนะครับนะครับกำลังออกลูกเลยนะครับเห็นไหม ต้นกล้วยนะครับ ตามมาอีกครับเพื่อนๆ ตามมาดูครับ นี่ครับ เป็นสวนของเรานะครับผม โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หน่อไม้ไผ่หวานหรือว่าไข่นกกระทานะครับ ตัวนกกระทาหรือขี้นกกระทานะครับ ก็ติดต่อ ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเคครับ